แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นการตกปลาตะเพียนแบบง่ายๆเลยนะ แล้วปลาเนี่ยมันก็กินไวมากๆเลยนะครับ แล้วหมายวันนี้นะครับก็จะเป็นริมริมอ่างเก็บน้ำนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยมันท่วมทุ่งหญ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ พวกปลาเก็ดเนี่ยปลาตะเพียนเนี่ยยิ่งชอบเลยนะครับ ขึ้นมากินหญ้าที่มันเน่าๆนี่แหละครับและเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งสดๆนะครับ และวิธีเกี่ยวนะครับผมก็จะใช้ตัวเบ็ดเนี่ยเริ่มเกี่ยวจากด้านหางของกุ้งนะครับ แล้วก็สอดเข้ามาทางด้านหัวนะ มันจะเป็นการดัดให้ตัวกุ้งเนี่ยเหยียดตรงนะครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ ส่วนตะขอเบ็ดหรือปลายเบ็ดเนี่ยมันจะโผล่ออกมานอกตัวกุ้งนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้วัดปลาติดง่ายๆนะครับ และตรงนี้เป็นที่แรกนะครับหย่อนไปแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเจอตัวมันก็จะกินเร็วๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะ ปลาตะเพียนตัวนี้เนี่ยมันเข้ามากินผักบุ้งนะครับ พอเราเห็นยอดผักบุ้งไหวๆเราก็หย่อนไปตรงนั้นเลยนะ แล้วหมายตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เสียดายที่ลมแรงนะ แล้วก็ทุ่นเนี่ยอยู่ไกลไปหน่อยนะครับ ก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ แต้มที่สองนะ ไซส์ก็จะเล็กกว่าตัวแรกหน่อยนะครับ ก็เป็นปลาตะเพียนไซส์แบบต้มเค็มเลยนะ และตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเจอหญ้าสั่นๆไหวๆเนี่ยหย่อนลงไปเนี่ยปลาตะเพียนมันจะกินเร็วมากๆเลยนะ หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ และตรงนี้ก็เช่นกันนะครับที่ผมชี้ให้ดูนะ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นทุ่นนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมใช้เป็นทุ่นตกกุ้งนะครับ เป็นทุ่นหนอนนะ ซึ่งขนาดของทุ่นเนี่ยมันจะเล็กมากไม่ค่อยชัดเจนเลยนะครับ ไซส์ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย และอุปกรณ์นะครับทุ่นตกกุ้งเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้เรื่องเลยนะครับ เพราะว่าเจอลมแรงๆเนี่ยลมมันจะพัดแล้วก็ปลิวเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบขอบถนนที่รถวิ่งนะครับ และนี่ก็เป็นแต้มสุดท้ายนะครับ เพราะว่าแม่เนี่ยยืนรอที่รถแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเสียอยู่อย่างเดียวนะครับ ที่ลมแรงแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยเตรียมมาไม่พร้อมนะครับ มีแค่ทุ่นตกกุ้งเท่านั้นเองนะ จริงๆ ถ้าเป็นทุ่นยางเนี่ยกำลังเหมาะเลยนะครับ แล้วก็ถ่วงตะกั่วสักเล็กน้อยนะ เวลาเจอลมเนี่ยมันจะสู้ลมได้ดีกว่านี้มากๆนะครับ เอาไว้วันหน้านะครับ ผมจะต้องมาแก้ตัวแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมกว่านี้นะครับ